มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอากองไว้ตรงนั่งแหละชิอารมณ์เสีย แปลงลงเหรอ <laughs> ไอ้ยาปลานึ่งบ้วยของโปกเลยอาเดียวตักทั้งหมดเลยลูกพวกลือสองคงกินก้างปลากับตะไคร้แหละดีแล้วมันมีประโยชน์ <laughs>
Lovely Family TV
อาเดียวลือนี่จริงๆเลยนะแทนที่จะสืกดูให้ดีๆซะก่อนเกือบหลงผิดแต่งงานไปแล้วไหมล่ะ
โหมาใครจะไปรู้หรอว่ายายออมจะเป็นพวกบ้านนอกคอกนาถ้าเขาไม่ลงรูปคู่กับพ่อของเขาในโซเชียลผมก็คงไม่รู้หรอกมา
เฮีย
เออช่างมันเหอะไหนๆก็นัดมันมากินแล้ววางนี่ไม่จะจัดให้มันหนักๆเอาให้มันจบภายในวันนี้เลย <laughs> มาจะได้จากหนูสองคนแต่งงานกัน
ครับมา
ค่ะมา มาพ่อถึงแล้วค่ะ
โหออมห้องนี้มันหรูหราอลังการมากๆเลยนะออม
ค่ะพ่อ พี่เดียว เอ้า มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอากองไว้ตรงนั่งแหละชิอารมณ์เสีย
ออม รีบพาพ่อเธอมานั่งมาจะได้คุยธุระมันจบ
ป่าพ่อ นั่งค่ะ
อุ้ยลือเป็นอะไร <laughs>
พ่อ
แปลงลงเหรอ
อ้าวพ่อเอายาดมไหมแหมลำบากก็ไม่น่ามาเลยนะ
เป็ดปักกิ่งมาเสิร์ฟแล้วครับ
วางนี่เลยวางนี่เลย
พ่อ เป็ดปักกิ่งชอบไหม
ชอบลูก
โอ้ยเป็ดปักกิ่งของปอกอ้วเลย
บีมเป็ดปักกิ่ง
ขอบคุณค่ะเฮีย เฮีย เดี๋ยวเขาพันให้นะ
ขอบใจจ้ะ
อืม รสชาติเหมือนเด็กขึ้นสวรรค์เลย
เฮีย เอาอีกไหม
ออม กินเป็ดปักกิ่งนะลูก
ค่ะพ่อ
มันอร่อยจริงๆ ลือกินถั่วไปก็พอแล้ว อะเดียวเจ๊ะเจ๊ะ
ครับม้า
หยิบไปอีกหยิบไปให้หมกนั่งแหละแบ่งให้หนูบีงด้วย
ครับม้า
ขอบคุณค่ะม้า
ไอ้ยาปลานึ่งบ้วยของโปกเลย อ้าวเจ๊ะเจ๊ะตักให้อาบิงด้วย
ขอบคุณครับม้า
เออลือชื่ออะไรเนี่ย
ประเสริฐครับ
อ๋อ ไอเซิร์ก
ประเสริฐครับ
โธ่ไอเซิร์ก
กินปลานะคะพ่อ
จะลูก
อาเดียวตักให้หมดเลยลูก
ครับม้า
<laughs> พวกลือสองคงกินก้างปลากับตะไคร้แหละดีแล้วมันมีประโยชน์ <laughs> บอกตรงๆนะอ้วก็แปลกใจไม่คิดว่าลือสองคงจะกล้ามางานนี้ เพราะเฉพาะห้องนี้ก็5,000 บาทแล้ว รวมค่าอาหารแล้วก็ประมาณ20,000พวกลือจะมีปัญญาจ่ายหรอ แต่ถึงจะไม่มีปัญญาพวกลือก็ต้องจ่าย
ขออนุญาตเสิร์ฟข้าวผัดครับ
เหลืออีกกี่เมนูเนี่ย
เหลือสามครับเหลือพักกระโดดหมูแพง หูฉลามน้ำแดงแล้วก็ของหวานครับ
โอเค อาเหลียวเอาจานมา
ครับม้า
อ่ะหนูบีมเอาจานมาลูก
ค่ะม้า
เอาให้หมดเลยไม่ต้องให้บางกิง
พอแล้ว
อะไร งงกล้องเบลอเลย
ค่าอาหารแค่นี้พอไหม ออม
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปรอที่รถนะลูก
ค่ะพ่อ
ไอ้ย่า อะหนูออม
หน้าเงินอยากได้มากนักเหรอคะ
อยากได้สิเงินนะใครบ้างล่ะไม่อยากได้
เหรอ งั้นก็เอาไป
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหน
มันอยู่นี่
ออมเล่นอะไรอ่ะเราเป็นแฟนกันนะ
นั่นสิหนูออมว่าที่ลูกสะใภ้ของมา
เหรอ แต่เสียใจด้วยนะ พวกเห็นแก่เงินแบบครอบครัวคุณ ฉันไม่เอามาทำพันด้วยหรอก
ไอ้ยาสีเดียวอ่ะหนูออมของมา
ออมทำไมพูดกับเฮียแบบนี้ล่ะ
อ่ะ1,000ค่าแอร์ ส่วนค่าอาหาร ไปเก็บที่เขานะ เพราะฉันไม่ได้กินอะไรเลย
ได้ครับ
อ๋อ ดีใจด้วยนะ เธอได้สิทธิ์ดูแลครอบครัวนี้แทนฉันแล้ว บาย
บีมจ๋า ช่วยจ่ายค่าอาหารให้พวกเราหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โทษนะคะ พอดีฉันไม่สะดวกให้ครอบครัวคุณมาเกาะฉันกินหรอกค่ะ บายนะคะ
อนุบีมอนุบีม
บีม บีมบีม
ไปไม่ได้นะครับ ต้องจ่ายค่าอาหารก่อน
เท่าไหร่
ทั้งหมดรวมค่าห้องด้วยอยู่ที่24,000ครับ
ไอ้ยา24,000สี่แล้วว่ะว่าจะเอาที่ไหนจ่ายอ่ะแม่ว่าบ้า เอาไปที่ไหนจ่าย ว่าสี่แล้วว่าไม่มีจ่ายอ่ะ ยา
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย